สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะ คนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะตนุลัคน์เนี่ยนะคะก็ไปอยู่ในราศีมังกร ในเรือนสุภะนะคะส่วนตัวลัคนาเองเนี่ยเจ้าเรือนลัคนาเองก็มีดาวราหูเข้ามาอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่ อาจจะมีความอึดอัด มีความไม่สะดวกในการใช้ชีวิตมากเท่าที่ควรนะคะก็คืออาจจะมีปัญหามีอะไรจุกจุกจิกจิกรบกวนใจในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่นะคะและพละกำลังอะไรของเราเนี่ยที่ทุ่มเทลงไปเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับมีอุปสรรคติดๆขัดๆเล็กๆน้อยๆจุกจิกกวนใจตลอดเหมือนกันนะคะแต่หลังจากวันที่สามสิบมีนาคมไปเนี่ยนะคะก็จะปลอดโปร่งแล้วก็เบาขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะว่าดาวราหูจะย้ายออกนะคะจะย้ายออกไปวันที่สามสิบมีนาคมนั่นเองนะคะก็อดทนรอหน่อยนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากที่อยู่มาแล้วปีครึ่งนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เรามองเห็นอีกเนี่ยนะคะของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยนะคะคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยเรื่องการเงินการทองเนี่ยก็ไปอยู่ที่เดิมกันนะคะไปอยู่ในในราศีมังกรกันก็ยังมีปัญหากันอยู่ก็คืออาการเงินอาจจะสะดุดบ้างนะคะหรือรายรับเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังแต่ถ้าคนที่มีรายได้ประจำแล้วก็คือได้เป็นสม่ำเสมอนะคะแต่ว่าถ้าจะคาดหวังรายได้ใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยบางทีไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าที่ควรนะคะอันนี้ก็เหมือนให้เราประคับประคองไปก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็จะมีการย้ายนะคะมีการย้ายโดยที่ วันที่สองนะคะวันที่สองมีนาคมเนี่ย ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมนะคะซึ่งจังหวะนั้นเนี่ย ก็การเงินเหมือนจะเริ่มดีขึ้นนะคะเริ่มโฟลว์ขึ้นโดยที่ดาวพุธก็ไปเจอดาวพฤหัสดาวศุภเคราะห์ด้วยกันดาวอาทิตย์ด้วยนะคะก็เป็นดาวที่ให้คุณด้วยกันนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนกัมมะด้วยก็ถือว่าการการเงินดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานเนี่ยได้ดีละเพราะว่าอยู่ในเรือนกัมมะกันนะคะแล้วก็งานเงินอะไรก็เริ่มจะ เหมือนเป็นทิศทางที่ดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวพุธเนี่ย ที่อยู่ในเรือนนี้จะอยู่ถึงแค่วันที่สิบแปดนะคะวันที่สิบแปด มีนาคมตอนเวลาสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะกับสามนาทีเนี่ยก็มีการย้ายแล้ว ย้ายแบบเสิร์ชด้วยนะคะก็คือโคจรอย่างรวดเร็วเนี่ย เข้าสู่เรือนลาภะนะคะซึ่งโคจรเข้าสู่เรือนนี้เนี่ย ดาวพุธเนี่ยได้มาตรฐานที่ต่ำหน่อยนะคะ เป็นทั้ง ดาวนิดและก็ดาวประเพราะฉะนั้นก็เป็นจังหวะที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้ว ในช่วงจังหวะหลังวันที่สิบแปดไปก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินการทำอะไรธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับการเงินให้ระวังให้มากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่มองเห็นส่วนเรื่องการงานนะคะการงานเนี่ยอยู่ก็คือมีดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์อยู่นะคะแล้วดาวเจ้าเรือนคือดาวราหูมากุมลัคนาเนี่ยนะคะแต่ก็จะย้ายออกในวันที่สามสิบเนี่ยการงานของเจ้าชะตาเนี่ย ก็จะเริ่มดีขึ้นเช่นกันมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์อยู่นะคะแต่อาจจะมีความตึงเครียดหรือความที่ว่าเราจะต้องระมัดระวังเรื่องการงานไปอยู่สักระยะอาจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนการงานไปกุมลัคนาเนี่ยเขาได้มาตรฐานที่ไม่ดีนั่นเองนะคะมาตรฐานมาตรฐานต่ำเพราะฉะนั้น ถ้าดาวราหูเนี่ยย้ายออกเนี่ยก็จะดีขึ้นถึงแม้จะเข้าไปสู่เรือนวินาศก็ตามนะคะแต่มาตรฐานของดาว เจ้าเรือนกัมมะก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะตรงจุดนี้ ช่วงนี้ก็ประคับประคองไปแล้วก็ เราก็ยังได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์อยู่เพราะฉะนั้นการงานเราก็ไม่ได้เสียอะไรมากมาย ยังมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยชี้แนะแล้วก็มีการหาทางออกได้อย่างดีเยี่ยมอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีจริงๆรอดาวราหูย้ายนะคะสิ้นสิ้นเดือนเนี่ยนะคะก็จะดีขึ้นแน่นอน ด้านความรักค่ะ ความรักของคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวอังคารค่ะดาวอังคารอยู่ในเรือนสุภะ แล้วก็ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะคู่ครองอาจจะดี มีพละ กำลังดีนะคะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยเป็นมหาอุด แล้วก็เจอกับดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นดาวที่มาตรฐาน เป็นเกษตรนะคะก็แรงกับแรงอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักได้นะคะเพราะว่า ทั้งนี้ อังคารเจอเสาร์ไม่พอเนี่ยดาวศุกร์ก็เจอดาวเสาร์อยู่ในเรือนเดียวกันอยู่ในเรือนสุภะน่าจะเบียดเบียนเนี่ยในกันนะคะ เลยมีความสุขกายสบายใจไม่ถามก็น่าจะมีความอึดอัดมากกว่า อยู่ในเรือนนี้ก็ความสุขก็ไม่น่าจะมีเท่าไหร่นะคะอาจจะมีปัญหากวนใจจุกจิกให้ประคับประคองไปก่อนนะคะเมื่อดาวย้ายไปแล้วก็ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็คลี่คลายขึ้นนั่นเองก็เป็นจุดที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าจะถามอะไรดีไหมเนี่ยนะคะ ก็มีจังหวะเด่นๆที่เห็นก็คือเรื่องการเงินจะดีในช่วง ระหว่างวันที่สองถึงวันที่สิบแปดนั่นเองนะคะส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็ประคับประคองไปดีๆเพราะว่าก็อยู่ตัวแต่ก็ไม่ได้ดีไม่ได้ร้ายนะในที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแต่ว่าสิ้นเดือนไปจะเริ่มดีขึ้นพัฒนาไปตามลำดับนั่นเองส่วนเรื่องคนรักคู่ครอง อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ให้ระมัดระวังการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งการขัดใจหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทนะคะการ พูดอะไรแล้วรู้สึกว่า เหมือนกับว่าจะต้องเคลียร์จะต้องแก้ไขเนี่ยก็ให้ชะลอไปก่อนนะคะเพื่อที่ทุกอย่างก็จะ อยู่ในสิ่งที่ดีนะคะจะได้ไม่ต้องขัดแย้งกันไม่ต้องได้แตกหักกันนะคะเพราะว่ามีดาวคู่แตกหักอยู่ในเรือนสุภะร่วมกับดาวเจ้าเรือนปัตตนินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังนะคะก็คือดาวอังคารอยู่กับเสาร์และดาวศุกร์ก็เป็นศัตรูกับดาวเสาร์อีกในเรือนสุภะเนี่ยนะคะแล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ สิ่งเหล่านี้นะคะมันมันจะกระทบถึงคู่ครองเราได้หมดนะคะอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังค่ะ นอกนั้นก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่โอเคอยู่นะคะเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานคุณก็จะต้องไปได้ด้วยดีอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแคล้วคลาดจากโรคระบาดนะคะแล้วก็อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากัน เพื่อที่ทุกอย่างจะได้ดีขึ้นราบรื่นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ